มุกดาหารเรียลพรอพเพอตี้ขายบ้านที่ดินมุกดาหารและนครพนมรับเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ EP นี้นำเสนอที่นาราคาถูกมากถูกที่สุดเท่าที่จะหาได้ตอนนี้โฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 37 ตารางวา ต้องการขายด่วนราคาไร่ละ 120,000 บาท ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอน พิกัดอยู่เขตตำบลหนองสัง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ที่ดินแปลงนี้ห่างชุมชนประมาณ 1 กิโลเมตร จากที่ดินแปลงนี้ไปตัวอำเภอนาแกประมาณ 6 กิโลเมตร ที่ดินใกล้แหล่งน้ำธรรมชาติหรือจะว่าติดแหล่งน้ำก็ว่าได้มีเพียงถนนกั้นไว้เท่านั้นเอง แปลงนี้เหมาะทำการเกษตรทำฟาร์มหรือทำที่อยู่อาศัยใกล้ๆกัน จะเป็นฟาร์มแกะค่ะ รูปแปลงสวยใครกำลังหาซื้อที่ดินราคาไม่แพงขอแนะนำแปลงนี้นะคะ ข้อเสียของที่ดินแปลงนี้น้ำประปาไฟฟ้ายังมาไม่ถึงปัจจุบันมีตัวเลือกในการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ ลงทุนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์แบตเก็บพลังงานก็มีไฟฟ้าใช้ในครัวเรือนแล้วค่ะ และเรื่องถนนจะเป็นถนนลูกรังถนนจะแคบรถยนต์วิ่งสวนกันลำบาก จากที่ดินแปลงนี้ไปถนนลาดยางก็ไม่ไกลระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร ฝั่งทางนี้มีบ้านคนอาศัยอยู่ห่างๆกัน คลองที่อยู่ด้านข้างแปลงที่ดินจะเป็นคลองก่ำมีน้ำตลอดทั้งปี ด้านข้างแปลงที่ดินก็มีบ้านคนอยู่อาศัย ที่ดินแปลงสวยใกล้แหล่งน้ำมีถนนเข้าออกไม่ไกลชุมชนกับราคาที่ตั้งไว้ท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ราคาที่ตั้งไว้เป็นราคาที่เจ้าของตั้งเองและลดราคาลงมาทางเราไม่ได้บวกแม้แต่บาทเดียว มาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการจับจ่ายหาซื้อของวันที่เข้ามาถ่ายที่ดินแปลงนี้ได้ขับรถสำรวจในชุมชน ชุมชนตำบลหนองสังเป็นชุมชนขนาดใหญ่มีร้านค้าร้านอาหารตามสั่งร้านก๋วยเตี๋ยวตลาดสดก็มีเต็นท์ขายรถยนต์มือสองก็มีเผื่อมาอยู่ตรงนี้และอยากได้รถมือสองไว้ใช้งาน ที่ดิน 6 ไร่เศษเป็นทุ่งนาทั้งหมดต่ำกว่าระดับถนนพอสมควร และนี่คือภาพล่าสุดที่ทีมงานเข้ามาบินโดรนถ่ายทำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ปี 67 ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 0933498678 หรือแอดไลน์ ID MACZ8 ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเล็กๆนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอนำเสนอแต่เพียงเท่านี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ